พระองค์นั้นจะจังไหนสวนมากกับปั้นครับเดือกใส่หน้าผากคอยนี่นะครับเท่ยหนึ่ง โน่ขึ้น ทอกันครับ สวัสดีครั้งครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผม กสิมาแบ่งความฝันเนาะครับเนาะความฝัน กลางงวดที่แล้วฝันบ่เข้าครับพี่ครับ <laughs> อ่า ฝันงวดที่แล้วนี่ฝันยังบุจำบ่ได้ครับงวดนี้ก็ย่านลืมอีก อ่าก็เลยเริ่มแล้วก็สิมาเล่าความฝันให้ เอฟ ซี ฟังนะครับเนาะ คือ ฝัน เห็นพระตีกันครับพี่ครับผม พระ ที่แรกมีพระอยู่สององค์อ่า อ่ากับผู้เฒ่านี่แหละครับไปนั่ง ไปอยู่น้ำกันยืนยืนเพิ่นฟังเพิ่นคุยกันอยู่ ทั้งพระองค์หนึ่งเพิ่นเลยว่า อัน เอาเดี๋ยวก่อนนะครับ <laughs> อ่าก่อนที่เขาไปฟังก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นสื่อกลางครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับผมมักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะเป็นความฝันของพ่อไสวเองนะครับเด้อ อ่าฝัน ความฝันก็คือความฝันเนาะครับเนาะจักสิแม่นบ่แม่นเฮากับบ่ฮู้จักครับ เอฟ ซี ครับผม เพราะว่า แนวแนวฝันนะครับเนาะจักสิเป็นจังไดครับ เอฟ ซี ครับผมก็ให้ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบครับ เอฟ ซี ครับผมคันมัก ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เอฟ ซี ครับผมเนาะครับเนาะ มายืนอยู่ต้นไม้ครับ เอฟ ซี ครับผมนะ ข้างต้นไม้นี่แหละนะครับเนาะก็เลย หาวิวงามๆให้กับ เอฟ ซี ท่านทุกคนครับ พอไว้ฝันว่า เห็นพระ เพิ่นเถียงกันครับที่ผม ทั้งพระองค์หนึ่งว่า เจ้าว่าสันว่าอันนี้คือความฝันนะครับเด้อ เจ้าน่ะทำตัวบ่ดีว่าสันว่า เขาก็เลยลดตำแหน่งเจ้าว่าสันว่า ให้มาเป็นขนาดแต่ก่อนนี่เจ้าเป็นเจ้าอาวาส เขาลดตำแหน่งให้มาเป็นรองเจ้าอาวาสว่าสันครับพี่ครับผม คอยก็ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสแทนว่าสันก็ย้อนคอยปฏิบัติดีทำดีว่าสันว่าเจ้าปฏิบัติบ่ดีว่าสันว่าอ่าเห็นว่า กินเงิน เอียงล่ะสันว่า กินเงินอัน เอ๊ะ ญาติโยมเพิ่นเอามาถวายว่าสันว่าบ่ยอมเฮ็ดบ่ยอมสร้างว่าสัน ได้เงินเอาไปทางอื่นหมดว่าสันครับ เอฟ ซี ครับผม นะครับเนาะอันนี้คือความอ่าเพิ่นทะเลาะกันเพิ่นเว้ากัน อ่าทั้งพระองค์นั้นแหละศูนย์บัดนี้ครับ เอฟ ซี ครับผม ศูนย์ก็เลยเอาอัน เอียงบุบไปกิ้มท้อง กิ้มหลัง ว่าเป็นคล้ายๆยาสั่งว่าสันว่าครับ เอฟ ซี ครับผม เพิ่น อ่าพระองค์นั้นก็เลย อัน ล้มปงองลงไปว่าสันครับ ที่แรกตีกันครับพระตีกันนะครับเนาะ ก็เลยล้มปงองลงไปเพิ่นตีกันลุกขึ้นมาครับ เอฟ ซี ครับผม บาดนี้ พระองค์นั้นจะจังไหนสวนมากับปั้นครับเดือกใส่หน้าผากคอยนี่นะครับเท่นึง โน่ขึ้น ทอกันกับที่แรกกับบ่ใหญ่ว่าสันว่าทอกับไข่นกกระทานี่ล่ะกันนะ บาดนี้ มันโน่ขึ้นโน่ขึ้นใหญ่ขึ้นซ้ำกันกับ ไข่ไก่ นะครับ บาดนี้พระสามสี่องค์ ก็เลย แล่นมาสิมาซอยพระองค์นั้นว่าสันพ่อไว้ก็เลยย่านพ่อไว้ก็เลยแล่นหนีครับ แล่นหนีก็ไป แล่นขึ้นไปบ้าน บ้านห่างๆบ้านเก่าๆนะครับพี่ผม ไปแล้วไปเห็นเอื้อยยืนอยู่ครับพี่ครับผม ก็เป็นอย่างบุคคลว่าฝันตั้งงวดที่แรกขั้นฝันงวดที่แรกก็ที่ได้อยู่แล้วครับ พี่สาวคนนั้นเสียไป อ่า คือสิประมาณจัก ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ บ่เคยฝันเห็นจักเทียเมื่อคืนว่านนี่เลยมาฝันเห็น เพิ่นเกิดปีสองพันห้าร้อย งวดก่อนกับว่าฝันเห็นเพิ่นก็ยังสิได้ศูนย์ศูนย์อยู่อืมแล้วมา มาฝันงวดนี้เนาะครับเนาะ ก็เลยบ่ได้ <laughs> ศูนย์ศูนย์แต่ว่ากับบ่แน่กาสิมาอีกก็ได้ครับเพราะว่าบางหันมันมาเจ็ดศูนย์ศูนย์บาทนี่อาจสิมาหาศูนย์ศูนย์ก็ได้คันมาสองตัวนี้ก็อย่าลืมนะครับเด้อซี่ครับผมตัดเลนสองตัวน้ำครับหาศูนย์ศูนย์หานะครับเนาะ บาดนี้ อันแล่นไปขึ้นไปสิไปเอาโทรศัพท์ โทรศัพท์สิโทรไปหาตำรวจ สิโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งว่าพระหา พระหารูปมันสิมาขาพ่อไหวสิมาตีพ่อไหวว่าซั่นว่าพ่อไหวก็แล่นหนีเนาะครับเนาะ อ่าเอาโทรศัพท์ขึ้นมามามาเคลียร์โทรศัพท์ก็เคลียร์บ่ไปจักเทีย แต่ว่าสิกดยังไงก็กดบ่ไปก็เลยบ่ได้กดหนึ่งเก้าหนึ่งหันในใจคิดเจ้าของว่าสิกดหนึ่งเก้าหนึ่งนั่นล่ะเทิงสิกดหนึ่งหกหก หนึ่งหกหกเก้าว่าซั่น <laughs> เอามันบ่แม่นตำรวจตัวนั้นมันแม่นอันรถโรงพยาบาลตัวหนึ่งหกหกเก้าว่าซั่นคือ หาสิกดนะครับอีซี่ผม บัดนี้ก็เลย อัน บ่ได้กดนะครับเนาะรถตำรวจผ่านมาพอดี อันทั้งพระองค์นึงว่า คอยแกล้งตำรวจแล้วว่าซั่น คอยแกล้งแล้วตำรวจเรียบร้อยแล้วซั่นเห็นแต่รถตำรวจแล่นมาครับอีซี่ผมเห็นข้างๆมันน่ะนะแต่บ่เห็นเลขเด้ เห็นข้างปกติข้างรถตำรวจสิเขียนหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะ อันนี้บ่เขียนบ่เห็นครับเห็นแต่ข้างๆไปไล่ๆคือรถตำรวจน่ะแต่ว่าเขามาบ่ได้มันติดบ้านคนว่าซั่นว่าอ่าเพิ่นจอดอยู่ บังบ้านอีกหลังนึงอีกแต่ว่า อันพอไว้หันอยู่เทิงเฮือนเฮือนห่างๆเฮือนหลังเก่าๆห่างๆครับพี่ผม พี่สาวยืนอยู่หันว่าได้ยืนเทิงเฮือนห่างหลังนั้นล่ะ บัดนี้น้องชายก็มาครับน้องชายก็เห็นน้องชายอยู่ก็เลยถามว่า ว่าหำว่าซั่นน้องชายผู้ติดกับพ่อไหวนี่ยังมีชีวิตอยู่นะครับเด้อ งวดก่อนฝันเห็นเพิ่นนั่นเลขออกหกศูนย์อายุเพิ่นหกสิบปีนะครับเนาะ งวด มางวดนี้มาฝันเห็นเพิ่นอีกเลยถามน้อง อันเบิ่งหัวอ้ายรู้ว่าซั่นมันโปซ้ำใดว่าซั่นว่าโอ้ยโปทุนในกำปั้นนี่แล้วว่าซั่นว่ากำปั้นเข้ากำปั้นใหญ่ซั่นไปตีเจ้า หัวเจ้ากับโปซ้ำนั่นแล้วว่าซั่นว่า โปลกปกจังซี่ครับปกเข้าไว้ก็ค้ำเบิ่งกับโปลกปกอยู่ปาดหัวโปนี่ว่าซั่นว่า บักใหญ่นึงซั่นครับ เอฟ ซี ครับ ในความฝันฝันว่า พระศูนย์ให้กันตีกัน นะครับด้วย เอฟ ซี ครับศูนย์ให้กันตีกันพระองค์นึงล้มลง อ่าองค์นึงองค์ที่ที่เอ็นที่บ่ล้มองค์ที่เฮ็ดให้พระองค์นั้นล้มลงกันกำกำปั้นตีตีหน้าผากเขาไว้นี่แหละ โปลกปกขึ้นเนาะครับเนาะ บัดนี้พระจังมาใส่สี่หาองค์แล่นมาสิมาหุ่มพ่อไหวพ่อไหวก็ได้แล่นหนี แต่ว่าถือตีแล้วที่นึงแล้วปกแล้วครับอืม ถือตีปกที่นึงแล้วก็เลย อืมแล่นไปไปเห็นเอื้อยอยู่ถึงเฮือน สิไปเอาโทรศัพท์มาโทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งหั่นล่ะครับพี่ซี่ครับแต่ว่าโทรบ่ได้ บ่ได้โทรหนึ่งเก้าหนึ่งก็บ่ได้โทรหนึ่งหกหกเก้าก็บ่ได้โทรนะครับเด้อ คือความฝันของพ่อไหวนี่ พระศูนย์ในกันตีกันกันคิดอยู่แล้วว่าต้องเป็นศูนย์หกโอ้ยศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ครับพี่ซี่ครับผม อ่าต่อยจากขันมานะครับเนาะ เพิ่นเอากำปั้นตีหัวพ่อไหวนี่นะครับพี่ซี่ครับพระตีหัวไหวก็เลยคิดว่าต้องเป็น หกศูนย์เจ็ด นะครับเนาะ คิดว่าสิเป็นหกศูนย์เจ็ดนะครับด้วยแล้วก็น้องอายุหกสิบเอ็ดปีกับน้องไส้อายุหกสิบเอ็ดปีครับ แล้วก็พี่สาวหันอายุพี่สาวอายุ ปีห้าร้อย อ่าปีห้าร้อยกับปีนี้ก็ หกแปด อ่าเราก็สิอายุหกสิบแปดปีนะครับเนาะแต่ว่าเราตายไป เราเกิดพศสองพัน ห้าร้อยพอดีครับพี่ผมนะครับเนาะอ่าตัวเลข ตัวเลขก็สิมีให้ เอฟ ซี บ่หลายดอกครับความฝันนี่มันฝันฝันยาวอยู่นะครับว่าแต่ว่าจำ ขั้นหลายก็มือหลายมือกว่านี้ไปที่จำบ่ได้ ก็เลยเอามือนี้ นะครับเนาะเอามือนี้ ตัวเลขแนวทางนะครับด้วย เอฟ ซี ครับผมเขียนไว้ให้เรียบร้อยเนาะครับ เอฟ ซี ครับ เอาเดี๋ยวเสียตัวเลขมาให้ เอฟ ซี เบิ่งครับ ตัวเลขแนวทางของพ่อไหวนะครับเนาะมีห้าร้อยน้ำ มีพระตีกันพระศูนย์ในกัน พระตีกันศูนย์ในกันครับพี่ผม ห้าร้อยนี่ผู้ได้มักเก่าเด้อครับเด้อบ่มักกับพานได้ครับเพราะว่ามันออกแล้วเนาะครับว่าเจ็ดศูนย์ศูนย์งวดที่ผ่านมาห้าร้อยนี่คือ เอื้อยของพ่อไหวหันเพิ่นเสียไปเนาะครับเนาะเพิ่นเกิดปีสองพันห้าร้อย ครับพี่ซีครับผมอ่าส่วน พระเอากำปั้นตีหัวพ่อไหว นะครับเนาะกำปั้นตีหัวไหวนี่พ่อไหวนี่ก็มีหกอยู่แล้วนะครับเป็นหกอยู่แล้ว ก็ได้มีเจ็ดศูนย์หก อายุของน้องไส้หกสิบเอ็ดปี ตามหกสิบเอ็ดงวดที่แล้วพ่อไวกับ นำตั้งหกสิบเอ็ดนี่ครับพี่ครับผม มากหลาย นะครับว่า มันผลมาออกหาหนึ่งซะ มักคักหลายหกสิบเอ็ดกับเลขน้องทิพย์ฝันสามเจ็ดนั่นแหละครับ เอฟ ซี ครับผมกับหกหนึ่งกับสามเจ็ดนั่นแหละ ปู ทุดงสัญจรเพิ่นก็ได้มาหกหนึ่งกับนำเห็นว่าฝันตรงกันความฝันกับ อ่ามาเข้ากันกับความคิดของเจ้าของครับ เอฟ ซี ครับผมเข้ากับความฝันของเจ้าของเลขตรงกันหกหนึ่งหลายงวดที่แล้วกันนำหกหนึ่งไปออกหาหนึ่งจนได้นะครับเนาะอันนี้แต้มหนึ่งอืมแต่ว่าศูนย์ศูนย์หัน น้องถุงเงิน มาบอกขึ้นสุดท้ายครับพี่ผมเพิ่นบอกศูนย์ศูนย์ให้พ่อไหวศูนย์ศูนย์มาเจ็ดวันแล้วว่าสันว่าศูนย์ ศูนย์คักว่าสันว่า ต่อไปจะไม่บอกพ่อไหวแล้วว่าสันว่าพ่อไหวไม่รับโทรศัพท์เพิ่นศูนย์ให้บ่รับโทรศัพท์ออกศูนย์ศูนย์ของเพิ่นอีหลีงวดนั้นเพิ่นก็ศูนย์ให้พ่อไหวเพิ่นว่าไปเอาเลขมาจากกองสลากเพิ่นสิบ่บอกเลขกันศูนย์ศูนย์ศูนย์ให้พ่อไหวก็ด่าเพิ่นครับงวดที่วังหันบ่รับโทรศัพท์นะครับพี่ผมแม่เพิ่นมาบอกให้ฟังยามมื้อเช้านะครับเนาะอันนี้เป็นแนวทางนะครับเด้อ เอฟ ซี กับพี่พิกิรานาครับ เอฟ ซี ครับผม มักกะจัดขัดกับพานเนาะครับเนาะกันมักกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาครับ เอาขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม